ไม่เห็นเช่นนั้นเองเนี่แมันเป็นการเห็นด้วยอริชาเห็นไปตามความรู้สึกตามอารมณ์ที่รู้สึกจากเวทนาโง่เวทนาโง่โง่เวทนาหลอกให้ยินดีหลอกให้ยินร้ายเห็นไปตาม,ตามอารมณ์เช่นนั้นแต่ไม่เห็นเช่นนั้นเอง ความยินดีก็ยึดถือไม่ได้ความยินร้ายก็ยึดถือไม่ได้ความสุขก็ยึดถือไม่ได้ความทุกข์ก็ยึดถือไม่ได้ถ้าเห็นอย่างนี้จะเห็นเช่นนั้นเองว่ามันยึดถือไม่ได้เดี๋ยวนี้มันไม่เห็นมันไปเห็นตามอารมณ์ตามความรู้สึกน่ารักน่าพอใจบ้างไม่น่ารักไม่น่าพอใจบ้างมันก็แยกออกเป็นตรงกันข้ามมันก็ไม่เห็นเช่นนั้นเองเห็นเป็นสองฝ่ายตรงกันข้าม ถ้าเห็นตามที่เป็นจริงมันก็เช่นนั่นเองมันก็เช่นนั่นเองจะเป็นเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสุขเรื่องทุกข์ก็เป็นเช่นนั่นเองเพราะเป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไปยึดมั่นถือมันเข้าแล้วเป็นทุกข์ทั้งนั่นเลยไม่ว่าดีไม่ว่าชั่วไม่ว่าบุญไม่ว่าบาปไม่ว่าสุขไม่ว่าทุกข์ก็ไปยึดมั่นถือมันจะเป็นของกูเป็นตัวกูแล้วเป็นทุกข์ทั้งนั่นเลยเนี่ยความเหมือนกันเลยเห็นอ้มเอนมันเช คือยึดถือไม่ได้ยึดถือแล้วกัดทั้งนั้นไม่ว่าอะไรกี่ร้อยอย่างกี่พันอย่างยึดถือไม่ได้จะกัดเอาจะเป็นทุกข์หรือว่าจะไม่สําเร็จประโยชน์อะไรเลยเช่นจะไปยึดถือระนิพานว่าเป็นของตนเนี่ยมันก็ไม่สําเร็จประโยชน์อะไรคือมันไม่เป็นนิพพานขึ้นมาได้เรไม่ไม่ยึดมัน่นถือมันอะไรเดยจึงจะเป็นนิพพานขึ้นมาได้เห็นเช่นนั่นเองทุกอย่างทุกสิ่งตั้งแต่ขี้หุ่น <c oughs> เนดหนึ่งไปถึงอะไรต่างๆนานาสารพัพความดีความชั่วบุญบาปสุดทุกข์ในกระทั่ทททงพระนิพพานก็คือเป็นเช่นนั้นเองยึดถือไม่ได้เนี่ยความเป็นเช่นนั้นเองอ้องกาญอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเองโดยภาษาคนก็เพราะว่ามันเห็นตามอารมณ์จากอวิชชาของเวทนาที่มาจากอวิชชาของเวทนาที่มาจากอวิชชา ไปเห็นสักอย่างนั้นมันก็แตกแตแยกไปตามลักษณะของเวทนาโง่ยินดียินร้ายสุขทุกข์อนะไรมันเลยกลายเป็นของตรงกันข้ามเป็นคู่คู่น่ารักน่าชังน่ายินดีน่ายินร้ายถ้าเห็นความเหมือนกันมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้มันล้มความหลอกลวงของความเป็นคู่ ไม่เห็นเช่นนั้นเองก็หลงความหลอ่ลอหลวงของความเป็นคู่